สบายดีสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่สาวลาวศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้อง คือเก่าเนาะมื้อนี้ <laughs> อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมาเลี้ยงควายกับแม่ใหญ่ป๊อกเนาะจูงควายกินหญ้าซอยแม่ใหญ่ป๊อกคาบหนึ่งเนาะทุกคนซะแหละนะ คาบกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิเข้าเมือเนาะ มาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำในยามแลงท่านึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะส่วนจัมโบ้ออกมาหาบเอาหญ้าเมื่อถอกให้งัวเนาะ เอฟ ซี ถามละ เอฟ ซี ถามมาว่าคือบ่เห็นจัมโบ้ออกกล้องเนาะ <laughs> ออกคลิปนำเพิ่นมาหาบเอาหญ้าแล้วเพิ่นก็เข้ามาถอกให้งัวเนาะทุกคน จัมโบ้เบิ่งงัวท่าซะแหละเนาะ
เลี้ยงงัวอยู่ภาคนาน
อยู่แคมป์บ้าน มามื้อนี้นะทุกคน อยากคิดอยากกินตำเลยซะแหละก็ซื้อข้าวปุ้นมานำเนาะมาตำมีเม็ดกระถินหน่อยหนึ่งเนาะก็เลยมาตำกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันจั่งแซ่บเนาะทุกคน กิน
ลืมเอาเสือมาเปลี่ยน
ข้าวเที่ยงแล้วอิหยังก็จั่งเข้าเมือเนาะ
ฮะบางหน้าว่าท่าน
เบิ่งเครื่องอุปกรณ์ทางห้องน้ำมีอยู่เราก็ปิดมา
ลูกเป็นหัวตัวก็ออกมาน้ำตาล
มีแป้งนัวน้ำตาล
นี่ครบนี่หัน
ขนมแม่ใหญ่ป๊อกใช่ไหม ปิ้งใช่นะเออ
ของกินปิ้งเขียด
ปิ้งซี้นแล้วก็มีมะกอพร้อมนะทุกคน
มะกอ
แม่ใหญ่ป๊อกต้มมา
มันยายตุ้ยอยู่เทิงบุมันยายตุ้ยนะ
มีข้าวปุ้นเรา แม่ใหญ่ตุ้ยเพิ่นไปเลี้ยงงัวอยู่เทิงพู้นเนาะแถวทาง เนาะทุกคน ทางพู้นมีนาเหือมันไกล
กินกาปิกะก่อน
ขนม
<laughs>
กาปิกาบ่อิหยัง
ห้องท้อง
อ่ะ
อ้าวเมื่อยพี่น้องเลย
แดดแรงแรงทุกคน
เมื่อยกว่าเฮือน่ะเสือ ซ้ำอาบน้ำเบิ่งดูโอ้
ความร้อนอ้าว ขนม
มันแดดแดดตั้งแต่เช้าๆ
นั่นแหละ กล้วยกันซาวโพโพทุกคนมันบ่มีห่มเนาะมีแต่ผูกใส่ในบวก ในหนองให้มันแมบ อืมแดดคักแรง
คุณจะถึงบ่เนาะ
ฮะ ลุงผ้าอันนั้น
อืม
มาพี่น้องเริ่มตำแล้วเนาะ สะแหลสิจงให้แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นตำเองนำเนาะเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ ส่วนสะแหลกินเผ็ดเนาะ มึงดูพริกหั่น
โคกกับโคกน้อยๆใส่ผักพริกน่ะครึ่งแล้ว ใส่กระปุ้นลงไปยังก็ล้นเลยแล้ว อืม
แม่
ตำได้ปะ
มาติงนิงติงนิง
ห้องพี่พี่มาห้องทางนี่
ปากเสียงครับ
อืมเออ ห้องค้างห้องค้าง เทียงหน้ามันใส่ผ้า
เสียงจนสะเทือน
มันเหมือนแป้นเลย
บักพริกกับหยาบๆนะพี่น้องแสบไปแล้ว
ซักผ้าปูเทียงหน้าก็ได้
ซับผ้าซับไม้ไผ่เด้อทุกคนเฮ็ดเป็นผ้า
ไม้ไผ่เป็นลำแม่นแล้ว ผักเทียมเด้อ มาลองใส่บ่
ผักเทียม
อืม
จักหน่อย เบิ่งตอนหมากพริก
มันสิเผ็ดแต่แท้อันนั้นพุ่นน่ะ โคกก็โคกน้อยแท้เนาะ อยู่ตรงหน้าเออ โอ้
โอ้โฮ
สาออกนำ
จ้าออกน้ำแล้วพี่น้อง
<laughs> อืม
ใส่ผักเทียมก่อน
ผักเทียมก็ซื้อมาอยู่แม่นบ่ตอนนั้นน่ะโตซื้ออือ
ผักเทียมเราซื้อ เราซื้อตอนนั้นมาให้ซุมเจ้าตำ
ตำแห้งหลายสากก็สากน้อยๆเอามาปองไว้ เออ
โคกน้อยๆมันผงย้านมันผงออก ถ้าตำข้าวปุ้นบ่ใส่ผักเทียมมันบ่หอมทุกคนมันบ่แซ่บ มันต้อง
ก็จะสวยงามแล้ว
มันต้องใส่เออเราปรุงอันนี้
อืมปรุงไปแล้ว
ใส่แป้งนัวเรา
มาแล้วก็ถอดขาขึ้นมาเจ็บ
จะมีบ่วงอยู่
บวงขั้นเดียว
เอามา
ขั้นหนึ่งแบบนี้ซะ บวงเห็นบ่ในถุงน่ะ
จังเลย
ถ้าบ่เห็นในถุงก็เรียกว่าขั้นเดียวแล้ว
ใส่ไปเลยสองบ่วงเลยอื้อ
อุ้ย ตายแล้วเป็นเนี่ย
แซ่บหลายนัวหลาย พี่น้องอย่าตื่นเด้อ
มีเกลือมีน้ำตาลมีครบนะฮะน่ะ
อ่าเราก็ใส่เครื่องปรุงหลายเนาะ
อืม
ข้าวปุ้นเราก็หลาย
ผู้ดี เพื่อเอากับเส้นลงอ่ะอยู่
เด้ถอกใส่กับผ้า
มันก็เหลือเลยแหละเนี่ยนะ
ปลาแดก
เดี๋ยวมันหันละเดี๋ยวขวดเขาอีตุ้ยค่ะ
เกลือจะได้ปลาแดกอันนี้บ่ปลาแดกตำ
อืมแล้วของอีตุ้ยกับแมงกันบ่ไม่ไหวว่ะ
หนึ่ง สอง
อืม
สาม
อุ้ยเข้มนะ
สี่ ปาดมะนาวใส่เนาะพี่น้อง
อืม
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 มะนาวน้ำหลายหลาย
มีก็บ่เข้าซ้ำบ่จังอะ เสียงปาดก็จนพืดๆ หอมเด้หอมเปลือกมัน
อืม ได้ก็หลายอีกพี่น้อง
อืม เอาอาทิตย์ลง ใช้บ่หน่วยบ่
อืม
น้ำในจอกกันเลย น้ำกินในในจอกน่ะ
นี่
อืม ตัวออกแต่นี่บ่
ดีไซน์เราคือบ่เป็นคนเอาออก
เออกันเอาออกแม่นแล้ว กันเอาออกแต่ทั้งอันนี้
ไม่มีแต่ขี้ฝุ่น
น้ำกิน มีคนตกลงเมื่อกี้นี่ว่าจัก หอยเย็นลง น้ำมันอันนี้นี่กันเย็นไว้มันมีกวดใส่ อื
เลย
มมีแต่ในแท้บ่พริกบ่พริกรุ่นนี้มีแต่ในได้
ผักแห้งแห้งหน่อย
เป็นตาย้านได้พี่น้อง กินลงไปแล้ว
ใส่กระปุ้นพี่น้อง พอ
สองจับพอบ่
พอแล้วกินบ่เบิดเด้อ
อืม
จะอยากจะก็เพื่อจะตำเองจะบ่กินนำเรามันเผ็ด
โยมมีหมูกินแล้วนี่จะเลยตุ้ยลงมา
จะกระทะสะตุ้ยเลย นี่ดูสามจับจะว่ามันน้อยบ่แม่
อืม มันจับใหญ่เลยเนาะ
มันแห้งลมพัดมัน
ให้ลุงสุวรรณกินน้ำ กินบ่เบิดผู้ดีและหายเลยและลุงสุวรรณ
ต้องน้ำเนาะ
ระวังขวมเด้อโคก จักเงินน้อยมีหรือบ่ล่ะ
อืม
ส่งใจบ่
อืม
อืมถ้วยใหญ่ก็มีอยู่บ่บ่ใส่
อืมใส่ถาด
อื
ใส่
ม มีแต่ตอนบักพริกพี่น้องเอ้ย โอ้ หามึงดูบ่วงนะหั่นน่ะย่านว่าในถุงอันนั้นน่ะ บ่วงน่ะ ในถุงอันเครื่องแป้งนัวน่ะ
บ่คันเดียวก็ได้เอาละลาย
อืม น้ำลายแตกละ ตำอยู่ทุ่งนามันก็แนวนี้แหละมันคือโคกใหญ่ โคกก็วิดอยู่หาบ่ใส่อันนี้
มาพี่น้อง <laughs> พี่น้องเห็นอยู่บ่ สแลใส่ไม้กันสั่นตั้งเนาะมันต่ำสแลตั้งใส่กระติก กินอยู่ลุ่มเนาะแม่ใหญ่เปาเพิ่นตำกินเองก็มันสแลตำเผ็ดเพิ่นก็เลยสิตำกินเองต่างหากมีเม็ดกระถินพร้อมเนาะทุกคน อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า มาเด้อจ้ามาเด้อกินน้ำกันเด้อทุกคนคอแห้ง ลุยเด้อทุกคนใส่มือเลยเด้อมัน ใส่มือ มันจั่งแซ่บ
ถุงหน้าบ่มีอันนั้นบ่
แม่จะเอามาบวง
บ่อ้าวได้ได้กินได้ได้ทำคือบ่ทันละกิน
ถ้าเราตำเนาะ
เร็ว
นี่พี่น้องมันเส้นกระปุ้นงามอยู่เด้อ
ก็ยังแน่อยู่
เหนียวหนึบ
มึงปักถุงยางไว้ก่อน ถุงยางใหม่
บ่มีผักเลยทุกคน มีแต่เม็ดกระถิน อืม อืม
กันตุ้มไว้ กันตุ้มน้ำไว้
น้ำมัน
น้ำเย็นนะ
พี่น้อง
นี่เป็นแกง
กินบ่เบิดแล้วแม่เอ้ย จับใหญ่ ใส่สองจับพอดี
ได้ทอดใส่ถุงยาง
อืม พี่น้องว่าไม่จงพริก
ตู้เย็นได้นี่ สิเอาตัวใหญ่ๆนี่ตุ้มไว้ ตอนแรกมันแห้งอันนี้
อยู่ทุ่งนาน่ะเย็นทุกคนอากาศดี
เออนอนอยู่เตียงนอนสบาย เดี๋ยวเขาเมื่อกะเช้าเมื่อยก็เมื่อ
อืม ลองน้ำนำ อากาศมันร้อนมันอ้าวหลายมันแดดทุกคนอยากกินแต่น้ำ อยู่เรือนแฮ่งอ้าวเมื่อวานนี้อ้าวอ้าว อืม ผัก
ป้าแม่ไปจนบ่เห็นคนขวดมันแดดนี่ แดดกระดากระเดาะ
ผักบุ้งเนี่ยนั่น นาอาเพชรได้ไหม
เอาบกหั่นนะ
อืม
นั่นแหละบ่อยเบิ่ง กันก็มอแต่
บ่แม่นอีพ่อเลาควายกิน
บ่ขั้วให้ได้มันอยู่ในไหนา มันอยู่ในไหนาได้แหละคนทางหั่นนี่ตัวน่ะ
ผักบุ้งคือ
อืม ซื้อคนทางให้ให้รูปเปล่านี่ให้ไตให้หน้าเฮานี่
เห็นอยู่ ตะกี้มันมีน้อยหนึ่ง ผักแก้มก็บ่มีพี่น้อง เราบ่ไปตลาดเนาะ
กินกระทินนี่แหละ
กินแต่เม็ดกระถินเม็ดกระถินเหลือเดิม
ขั้นไปซื้ออันนั้นมาเด้อต้มมันกินขั้นอีคุยมา
ซื้อผักบุ้งบ่
ให้มือเขาบ่งนะ เขาบ่งเฮือนอีนั่นนี่ ตัวบ่ออกไปเบิ่ง
เกิดมา
เฮือนมักจอยนี่
อืม มันมีอันเส้นข้าวเปียกนำทุกคน
บน บ่
เขาเจ้าเอาให้
บนเฮือนนั่นนั่นดิแนมจีบอน
นำบ่
อืม
อยู่นอกอันนั้นนะ
พี่น้องยาแก้วนี่ อยู่นอกดิ
เห็นอยู่ในอันนั้น
เขาปลูกเห็นบ่นั่นน่ะ
อืมทางไป
เมื่อนั้นเขาก็เอาเขามาอยู่ละ เขาลกน่ะ
เขายังปลูกยัง
โอ้เขาปลูกประจำ อันนี้เขาสิบ่ลกเบิด
เนาะ อืม พู้นน่ะ
บ่อยากกินฮอดข้าวแล้วบัดนี้กินขนมน่ะมื้อเช้านี้กินขนมอันนี้
เรากินตำข้าวปุ้นเราก็สิแล้วคือกันเนาะ
คำพอมาคำพอจะออกมาไวนี่ข้าวกูก็เอามาหลายอยู่
อืม
แต่น่ะย้านว่าเลาไปเบิดมื้อมื้อนี้
อา
เราไปเซ็นเอกสารเด้เราบ่ละมื้อ
เอาเนาะพี่น้อง อืม
ไอ้เลื่อนเลยเห็นอันนั้นเขาสีขาว
ให้อ้ายเกอไปสีขาวนะ
อืม
ความเห็นลาสิบอก
ขาวหมดเลยคือของเขาเลย
เด้อพี่น้อง อืม สวงวับสวงวับ
จักเสียแหละไปเสียแหละแล้วลงสุวรรณ
ควายมันก็ร้อนแดดคือกันนะทุกคน
อืม
มันบ่ทนแดดคืองัวเดะควาย
บ่เกือกขี้ต้มนั่นเป็นเพียงจังบ่เกือก
แม่นมันย้านปลิงบ่แม่
บ่เอาไปนานน่ะแล่นดงๆซะพ่อครัวสุวรรณนั่นสักขะโยงโค้งมัง
มันบ่อยากแม่บ่
มีห้อยคันบ่มีเพียงใด
แม่นบ่จัก มีหอยคานมาจากช่วงดำนาเด้เรายังดำ เราดำเรายังคาน ควายแม่ใหญ่จูงห่างลูกมันก็แนมมันเลยมันบ่เล็ม
อืมอ้วอ้วนั่นแหละจูงไปไกลหลายล่ะ
อืม
มื้อแลงสิเอาข้าวคันนั้นลองเบิ่งคันเพชรนี่สองหันมันไก่แม่มันอยู่ถ้าพอมันออกมา
มีแต่พื้นน่ะนะทางนั้นน่ะ
มันคือมันบ่กิน
มันบ่กินบ่
อืมหญ้าอ่อนๆคันนาเฮานี่มันมักกินเกี่ยวไปเกี่ยวมายังบ่เข้าคันนามันบัว
เหียนเบิดแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย
ลงไปหัน
จูงเกี่ยวไปเกี่ยวมาเหียนเบิดแล้ว
ไปแถว ไปแถวหน้านี่อันเด้แถวหน้าอีไผ่นี่
อืม
ไปขึ้นพู้นกล้วยกัดเขาได้กัดสองสามโกวนของมันก็จะเขา
เนาะ
ทองออกก็หลายตัวไปทำถุงใหญ่อันนั้นนะอันนี้นะ
ขนมจ้ะ
อืมขนมอันนี้ในถุงอย่างสองโลจนเต็มกันบนกล่องน้อยๆหนึ่ง
อืม น้ำ
มันก็ได้ที่เสียง
กินบ่เบิดอยู่แล้วทุกคนนะมันหลายโพด
อืมมันช่วยดี
มันจับใหญ่เขาเจ้าเฮ็ด
อืมชุบ
อื
อืมบดแน่
ม
โอ้ย มีบดเนี่ยกว่าเฮ้ย
ลมมาบัด
ปืน
มันคือบ่ล่มนะแม่
บ่เห็นหัวชูวันแหละว่ะเบิ่ง ไปแล้วบ่ไปเที่ยงบ่หรือว่าไปไหน
น่ากลมเกี่ยวหญ้าเอาจ้ะ
เกี่ยวในให้หน้าเขาน่ะเขางอนหยังงอน
ของเขามันสูงอาจจะก็บ่เห็นหัวละ บ่กลม
สูงกระดานบ่สูงน่ะบอนกัน อยู่กิน
พุ่มไม้มันก็บาง เนี่ยบ่เห็นหรอก เนาะ
ที่เวสิบสองโมงก่อนอย่างสิมาลงอยู่พี่น่ะ
กล้วยนะ
อืม แต่จังเอาหญ้าถอกให้มันกินมันเบิดไว้แล้วมันยืน
หมูพะมันกินน้ำคือกินอิ่มอยู่เฮาจุง
เดี๋ยวหรือว่าโหมาหาพ่อยามันไป
มันบ่มาดอก
มาไปนะ
อื ม
อืม
เนาะ
แสบแท้ๆเลยแสบใสล้นได้แบบนี้ กินกินน้ำนะ
ส่งว่า ส่วงจากเป็นหวัดเป็นไข้ มันแดดแรงเลยทุกคนมื้อนั้น
ว่านี่นั่นตัวว่า
อืม
ผู้บ่ กันเขาเมื่อน่ะ
เป็นไร
ผู้ดีเพน ลี่เลือเขาเมื่อไปอันนะน่ะน้ำกินเบิดน่ะโทรศัพท์กับเบิดกันมาสิโทรใส่โบก็ได้ เบิดเงินโย เขาไปหานั้นพ่อย่าท้องซ้าย แล้วว่า ไปอาบน้ำห้องมาบ่แล้ววันเปียกได้เสียกัน
เอือ
อืม กว่าสิตายเลยนี่นี่เลือเขามากินน้ำนี่น้ำก็เบิดกินน่ะ เงินก็เบิดในโทรศัพท์เอาบัตรมาแน่ รักหาว่า
เล่นเฮาก็เบิดคือกัน
ตัวน่ะที่ใส่ซิมโทรแน่
แต่มัน
พอได้พอได้โทรหาได้
ซิมมันใช้ได้แต่ซิมเดียว
มันโตนะ
อืม
โทรศัพท์ก็เลยว่าสองหน่วย
เราปะไว้หน่วยหน่วยแตกหน่วยตะหน้าจอแตกบ่
ก็พอใส่ไว้อยู่ได้ผู้ดีบังเอิญป้าไว้ลางเทื่อบัดอันนี้นี่
สากแบต
สากไว้ในครัวมันใส่ได้อยู่บ่
ใช้ได้อยู่มันหักล้วน
มันเล่นได้ใส่ได้บ่เบิ่งลางเทื่อเลยเฮ็ดอยากลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่านี่ก็บ่ว่าดอกยามเวียกกันนี่นี่นะเขาบ่โป้เลยกับของโตนี่อันใดนี่กว่ากันน่ะ
อืมมันแตกหน่วยนั้นมันรั่วอยากจะลิ้นบ่เป็น มันรั่วไปเรื่อยไปเนาะมันจะป๊อกอยากเบิ่งละครก็ไปเบิ่ง โทรทัศน์เพ เพแต่โดนแล้ว
บอกหาเงินพอได้ซื้อโทรทัศน์หน่วยสี่ห้าพันนะฮอดบ่สี่ห้าพัน
จังว่า
พอได้เบิ่งโทรศัพท์ก็บ่ได้ใช้นำหมู่
อืม ไว้แล้วพี่น้องสแลสิได้จบคลิปแล้วเด้อเพราะมันอึกงึกแหละเผ็ดจี๊ดจ๊าดคักสวงวาบสวงวาบเที่ยวแดดเที่ยวบดอยู่พี่น้องมันเหลื่อมๆตามันกับแสง
ยังมาแต่เสียจ้ะบ่
มันแหนมมันก็คือหยังไว้พ้อกันใหม่เนาะทุกคนเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสบายดี เสียงก็แหบๆแหน่เนาะหาก็ฟื้นตัว